Mu-X Elegant คันนี้หล่อจริงๆค่ะ กับออปชั่นจัดเต็มสำหรับคันนี้นะคะ จัดล้อแม็กขอบ 20 งานล้อยาง AT นะคะ บอกเลยว่าสเต็ปนี้หล่อลงตัวกับอีกหนึ่งสเต็ปของตัวรุ่น Elegant ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมมี่ Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะสำหรับวันนี้เราพามาชม Mu-X Elegant อีกแล้วค่ะสำหรับคันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ต้องบอกว่าสีขาวมุกเป็นอีกหนึ่งสีที่ได้รับความนิยมมากจริงๆค่ะ แต่ว่าถ้าสีขาวนะคะ จะมีค่าสีอยู่ที่ 12,000 บาทนั่นเอง ราคารถคันนี้ก็เลยจะเป็น 1,441,000 ค่ะ แต่ถ้าเป็นสีอื่นนะคะ อีก 5 สีที่เหลือเนี่ยจะอยู่ที่ 1,429,000 นะคะสำหรับตัวเครื่อง 2.2 แล้วก็คันนี้เตรียมพร้อมส่งมอบให้กับครอบครัวพี่เอฟนะคะ เป็น FC จากจังหวัดปทุมธานีค่ะ ไม่ไกลไม่ไกลจากเรานะคะ แล้วก็แต่งทุกอย่างแบบจัดเต็มนะคะ ในส่วนคันนี้นะคะพี่เอฟเนี่ยก็เดินทางมาดูรถที่โชว์รูมแล้วก็จัดแต่งเซ็ตที่ตัวเองชอบ บีมบอกเลยนะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแต่งเยอะ แต่งแค่นี้ก็หล่อลงตัวแล้วกับสเต็ปคันนี้นะคะ มาชมกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้แต่งออปชั่นอะไรบ้างมาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ชิ้นหน้าสุดนะคะ บีมขอแนะนำเลยก็คือตัวกระจังหน้าของตัวรุ่น RS นั่นเองค่ะ ทางพี่เอฟนะคะ เลือกแจ้งมาว่าน้องบีมพี่อยากได้กระจังหน้าเหมือนตัวรุ่น RS เราจัดการให้ค่ะ ตรงนี้ยกชุดของตัว RS มาเลย แล้วก็โลโก้ RS ตรงนี้นะคะ ยึดติดในตำแหน่งเดิมของตัวรุ่นเขาเลย การใช้เซ็นเซอร์ต่างๆ บีมบอกหลายคลิปมากๆนะคะพี่ว่าตรงนี้สามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ไม่มีการดัดแปลงหรือแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะตัวคลิปล็อกของเขาเนี่ยของตัวรถ Mu-X เนี่ยเขาจะเป็นตำแหน่งเดียวกันทั้งหมด ตรงนี้ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านหน้าของตัวรถได้ดีเลย แล้วก็พอตัดทุกอย่างที่เป็นสีขาวกับสีดำเนี่ยเขาดูคุมโทนแล้วก็หล่อลงตัวนะคะสำหรับกระจังหน้าแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบนะคะ สามารถสั่งเพิ่มเติมได้ เราจัดการให้หมดเลย ส่วนคันของพี่เอฟคันนี้เนาะก็ turn กระจังหน้าเดิมของตัวรุ่น Elegant ไปค่ะ ใส่ตัว RS แล้วก็ดูหล่อลงตัวแบบนี้นั่นเองค่ะของสเต็ปถัดไปนะคะ
ในส่วน
คันนี้ไม่ได้มีการทำในส่วนของสเกิร์ตรอบคันแบบคันอื่น และที่ทำแปลงร่างเป็น RS เนาะคันนี้ตัวเบ้าไฟตัดหมอกก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมของตัวรุ่น Elegant นั่นเองค่ะ ตัวคิ้วล้อต่างๆ หรือว่ากาบบันไดเนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่มีนะคะ แต่ไฮไลท์หล่อของคันนี้เราอยู่ที่ตัวล้อแม็กนั่นเองค่ะ ล้อแม็กคันนี้จัดขอบ 20 ใหญ่เต็มซุ้มนะคะ และที่สำคัญงานนี้เป็นงานล้อเบา flow forming กันอีกแล้วค่ะ คันนี้นะคะทางพี่เอฟเนี่ยเลือกแจ้งมาว่าอยากได้ตัวล้อแม็กขอบ 20 แล้วก็ขอ ดีไซน์เป็นสีดำเงาเนาะของตัวนี้จะเป็นงาน Inferno นั่นเองค่ะสำหรับ Inferno เนี่ยต้องบอกว่าสำหรับพี่ๆเนี่ยต้องการที่จะใส่ล้อแม็กงานล้อเบาเนาะงานนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับพี่ๆที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะเพราะตัวล้อนี้ราคาเขาไม่แพงแล้วก็มีคุณภาพ การรับประกันทุกอย่างมีให้เหมือนเดิมเลย แล้วก็ตัวรุ่นนี้นะคะจะเป็น AJ017 นั่นเองค่ะ ดีไซน์ใกล้เคียงกับตัวเวกเลยนะ แต่ว่าจะแตกต่างในส่วนของตัวคุณภาพต่างๆ ที่มีเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีการใส่ครอบคาลิเปอร์ 4 วงเหมือนเดิมเลยนะ ตรงนี้เราไม่ได้เป็นการยึดในส่วนของตัวแค่กาวซิลิโคนอย่างเดียว เรามีการเจาะนะคะ ยึดให้กับลูกค้าทั้งหมดเลย ในส่วนของครอบคาลิเปอร์เนี่ยทางพี่เอฟก็แจ้งมาเลยว่าแฟนพี่อยากได้สีแดง น้องบีมจัดให้ค่ะนานๆทีจะเห็นตัวครอบคาลิเปอร์สีแดงเนาะปกติเนี่ยจะเห็นเป็นสีเขียวเนี่ยกันค่อนข้างบ่อย สีแดงเนี่ยเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ที่ต้องบอกว่าใส่กับตัวรถแล้วดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นแน่นอนตรงนี้ เราจัดให้หมดไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แล้วก็ล้อตัวนี้ค่ะพี่มาพร้อมกับยางที่ต้องบอกว่า Open Country AT กันอีกแล้วในส่วนของยางโตโยไทยนะคะ ยางญี่ปุ่นคุณภาพดี แล้วก็ตรงนี้สำหรับพี่ๆเนี่ยที่ต้องการเปลี่ยนล้อแม็กเนี่ยกังวลในส่วนของตัวเสียงที่มันจะดังตรงนี้ confirm แน่นอนนะคะว่าเขาไม่ได้ดังแบบขนาดนั้นเหมือนยาง RT แน่นอนค่ะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยทำดอกยางหน้ายางให้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูดุดันเพิ่มมากขึ้น แต่การใช้งานจริงเนี่ยสามารถใช้ในส่วนของทางเรียบปกติหรือทางขรุขระได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็อยากจะให้ลูกค้ามั่นใจในส่วนของยางตรงนี้ เขามีคุณภาพอยู่แล้ว แล้วการตั้งศูนย์ถ่วงล้อทุกอย่างเรามีให้กับลูกค้าครบทั้งหมด พร้อมการรับประกันนะคะ กับร้านที่เราไปติดตั้งเนี่ยในส่วนของการสลับยางหรือตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ลูกค้าสามารถเข้าไปดำเนินการได้เลยค่ะ ตรงนี้ดูแลให้ทั้งหมดนะคะ อยากจะได้แบบไหน อยากจะได้ล้อแนวไหน แจ้งกับน้องบีมได้เลยค่ะ น้องบีมจัดให้ทุกสไตล์อยู่แล้วค่ะ มาที่ชิ้นถัดไปกันนะคะ ในส่วนของตัวเพจแก้มด้านข้างของตัวรุ่น RS ค่ะ รุ่นนี้นะคะเราก็มีการจัดเบิกให้กับลูกค้าทั้งหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายทางพี่เอฟเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าของตัวรถพี่เอฟเนี่ยต้องบอกว่าเราจองรถไว้แล้วก็มีการรับรถเนี่ยค่อนข้างที่จะช้านิดนึงเพราะตัวรถอะค่ะรอค่อนข้างที่จะนานน้องบีมก็จัดให้ตรงนี้เป็นของสมนาคุณให้กับทางพี่เอฟเลยนะคะ ในส่วนของเพจตรงนี้นะคะ ทุกอย่างไซส์เหมือนกับตัวของ RS ทั้งหมดนะคะ สีดำเงาสวยๆ แบบนี้เลย แล้วก็มีโลโก้ RS ตัดด้วยขีบมะนาว lime green กันอีกแล้วค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้ด้านข้างของตัวรถเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถัดมาในส่วนของตัว wrap หลังคาดำคันนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมกระจกไม่มีการ wrap แบบตัวรุ่น RS เนื่องจากว่าทางพี่เอฟเนี่ยแจ้งมาเลยว่าพี่อยากได้แค่ด้านบนอย่างเดียวให้มันดูดูตรงกระจกเนี่ยพี่ขอเป็นสีเดียวกับตัวรถ เราจัดการให้ค่ะ เราดำเนินการให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะ อยากจะได้แบบไหนดูแลให้ทั้งหมด คุยกันแบบสบายๆได้เลยค่ะ ส่วนคันนี้นะคะทางพี่เอฟเนี่ยไม่ได้เลือกในการทำสีเนาะเลือกเป็นการ wrap หลังคาไป เพราะวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราอยากจะมีการถอดออก หรือไม่ชอบดีไซน์แบบนี้แล้ว เราสามารถกลับมาใช้ body รถที่เป็นสีขาวล้วนได้ทั้งหมดเลยพี่นะ แต่ถ้าทำสีก็จะต้องเป็นแบบนั้นตลอดเลย นอกจากว่าเราไปขัดออกแบบนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องดำเนินการนะคะ ในส่วนของการ wrap เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาอยู่ได้ประมาณ 3 ปี ของตัวคุณภาพเนี่ยจริงๆเขาอาจจะไม่ได้เสียหายอะไรนะพี่ แต่ว่าตัวขอบมุมต่างๆเนี่ยวันหนึ่งถ้าเราเนี่ยมีการล้างอัดฉีดบ่อยๆเนี่ยตัวขอบมุมเนี่ยเขาอาจจะเพเยอะขึ้น ก็อาจจะต้องดูแลรักษาของตัวรถเราไปเนาะประมาณสัก 3 ปีเราก็มีการเปลี่ยนใหม่แบบนี้ค่ะ ดีกว่านะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนรู้สึกว่าการทำสีตอบโจทย์ในการใช้งานมากกว่า ก็สามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ มาที่ด้านท้ายของตัวรถคันนี้กันค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะ ตรงนี้มีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมกันอีกแล้วค่ะ ในส่วนของไฟกลางด้านนี้นะพี่นะ ตรงนี้ทางพี่เอฟเนี่ยก็แจ้งมาว่าอยากจะได้ให้มันดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นสำหรับตัวรถนะ ตรงนี้เราจัดการให้นะคะ ติดตั้งในส่วนของคาดเอวกลางแบบนี้ ไฟพี่เอฟแจ้งดีไซน์ว่าอยากจะได้เป็นแนวตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดรับกับไฟด้านท้ายของตัวรถ Mu-X ได้ดีเลยค่ะสำหรับ step นี้นะพี่เราจะติดขึ้นในกรณีที่เราเปิดไฟหรี่นะคะ การเหยียบเบรกทุกอย่างจะไม่มีการเข้มขึ้นหรือว่าติดเพิ่มมากขึ้นนะคะ จะเปิดแค่ไฟหรี่เท่านั้นถึงจะติดได้นะ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยเพราะพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยสอบถามกันเข้ามานะคะ ในส่วนของดีไซน์ตัวไฟกลางแบบนี้จะมี 2 แบบให้กับลูกค้าค่ะ เป็นไฟแนวตรงแบบนี้แล้วก็เขียนดีไซน์ว่า Mu-X Sport นั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ว่าเราอยากจะได้แบบไหนน้องบีมจัดให้อยู่แล้ว ตรงนี้ก็ดูแลให้หมดนะคะ ของตัวอุปกรณ์เดิมเนี่ยก็จะคืนกับลูกค้าไป เพราะว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่ชอบดีไซน์แบบนี้แล้ว เราก็สามารถนำมาใส่เพิ่มเติม แล้วก็เป็นดีไซน์รถเดิมๆของตัวรุ่น Elegant ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับออปชันนี้ในการติดตั้งเพิ่มเติมเนี่ยราคาเขาไม่แพงเลย เพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านท้ายตัวรถเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ มาที่ด้านในของตัวรถกันค่ะสำหรับด้านในเนี่ยบีมต้องบอกว่าเป็น standard ของตัวรุ่น Elegant เลยนะ ไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติม มีแค่ใส่ในส่วนของตัวพรม 6D เท่านั้นค่ะสำหรับพรมคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าคุมโทนไปกับตัวเบาะเลย เพราะว่าพรมตัวนี้จะเป็นพรมเบอร์ 7 นะคะ ที่เป็นสีน้ำตาลเข้ม เดินด้ายที่เป็นสีครีมนั่นเองค่ะสำหรับตัวพรมเนี่ยเรามีให้กับลูกค้าทั้งหมด 3 แถวเลยนะ รวมทั้งพนักพิงในส่วนของด้านหลังเวลาที่เราพับเบาะด้วย ตรงนี้ข้อดีคือเวลาที่เราเนี่ยมีการพับเบาะต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าพื้นหลังของเขาเนี่ยเป็นในส่วนของตัวสักหลาดนะพี่นะ ถ้าเราไม่มีการติดตั้งในส่วนของตัวพรมเนี่ยอาจจะมีฝุ่นต่างๆ ติดที่ตัวรถเราได้ ทำให้ในห้องโดยสารเนี่ยเราดูไม่สะอาดนะพี่เนาะแต่ถ้าติดตั้งตัวพรม 6D ไปนะคะพี่ตรงเนี้ยเขาก็จะช่วย save body ของตัวรถเราแล้วก็ตัวเบาะของเราค่ะ ในการสวยงามเนี่ยมันมีอยู่แล้วพี่และมันเกิดประโยชน์ด้วย แล้วในส่วนของพรมนะคะ ก็มีหลากหลายสีให้กับลูกค้าเลือกค่ะ ตรงนี้เลือกเพิ่มเติมได้เลยว่าอยากจะได้สีอะไร เลือกสีที่เราชอบได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ Mu-X Elegant คันนี้หวังว่าจะโดนใจพี่ๆนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางให้กับพี่ๆค่ะ เพราะว่าคันนี้แต่งออปชันไม่ได้เยอะ แต่งทั้งหมดเนี่ยแค่ 5 รายการนะคะ มีตัวกระจังหน้าด้านหน้านะคะ ของตัวรุ่น RS และหลังคาดำเพจแก้มด้านข้าง RS ตัวล้อแม็ก แล้วก็ในส่วนของสุดท้ายนะคะ คาดเอวในส่วนของคาดเอวมีไฟเสริมความหล่อให้กับตัวรถค่ะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่ต้องการที่จะแต่งออปชันแบบนี้บีมบอกหลายๆคลิปมากนะคะ เราสามารถจัดรวมกับค่าตัวรถก็ได้ค่ะ หรือจ่ายแยกจากเงินดาวน์ก็ได้เช่นกันค่ะ ในส่วนออปชันต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าอยากจะได้แบบไหนดีไซน์แบบไหน แต่งออฟโรดแต่งสายซิ่ง หรือสาย luxury เราดูแลให้หมดอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถซื้อกับบีมได้ทุกจังหวัดเลยเช่นเดิมเลยค่ะ ไม่ว่าจังหวัดอะไรเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ดูแลให้กับลูกค้าทั้งหมด พร้อมบริการส่งรถให้กับลูกค้าด้วยค่ะสำหรับพี่ๆที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ โทรหาน้องบีมได้เลยที่เบอร์ 099-5656-293 ค่ะ เบอร์นี้คือไลน์เลย รวมทั้งในส่วนของเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่าบีมี่อีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์ค่ะ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ในส่วนของ TikTok ค่ะ ชื่อว่าบีมี่อีซูซุเมโทรค่ะ ก็ไปรับชมความบันเทิงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องบีมด้วยนะคะ แล้วรอติดตามกันนะพี่ว่าคันต่อไปจะรีวิวรถรุ่นไหน เป็นรุ่นที่ตัวเองชอบไหมรอติดตามที่ช่องบีมมี่เลยค่ะ วันนี้น้องบีมขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ